Young nigga from the nine one, switch that over, that's
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Viewfibfub กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนยิงประตูยังไงให้ผู้รักษาประตูรับบอลไม่ได้ จะเป็นยังไงกัน เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Viewfibfub channel ของผมด้วยนะครับ ซึ่งแบบฝึกการยิงให้ผู้รักษาประตูรับไม่ได้เนี่ย มันเป็นการยิงในรูปแบบการยิงปั่นนะครับผม ลักษณะก็จะเป็นในจังหวะที่เราเนี่ยยิงประตูไปอย่างมุมใดมุมหนึ่งนะครับ ซึ่งเราจะใช้การยิงแบบปั่นนะครับ ในรูปแบบลักษณะเนี่ยบอลเนี่ยตอนที่เราปั่นเนี่ยบอลเนี่ยมันจะอ้อมโค้งหนีนะครับ แล้วมันก็จะอ้อมเข้ามาการยิงปั่นรูปแบบนี้เนี่ยผู้รักษาประตูเนี่ยเมื่อทำการพุ่งแล้วเนี่ยลูกฟุตบอลเนี่ยมันจะโค้งหนี ผู้รักษาประตูนะครับแล้วก็โค้งเข้ามาเข้าประตูนะครับ ซึ่งในลักษณะนี้เนี่ยผู้รักษาประตูเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสป้องกันได้เลยนะครับวิธีฝึกนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับผม basic แรกเนี่ยเราต้องทำการแปบอลให้เกิดความแรงก่อนทำการฝึกแปนะครับ โดยที่เราเนี่ยจะใช้ส่วนแปเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้ในส่วนของโคนนิ้วโป้งเลยนะครับ เราจะใช้ส่วนของข้างเท้านะครับผมเนี่ยครับในลักษณะก็คือเมื่อตอนที่เราแปเข้าไปเนี่ยเราก็จะใช้การยกเท้านะครับผมเนี่ยครับเมื่อทบลูกฟุตบอลเข้าไปเนี่ยเราก็จะทำการปล่อยขานะครับผมให้ออกไปด้านข้างแบบนี้นะครับเนี่ยครับความแรงจากการที่เราแปเนี่ยแล้วเราเนี่ยยกขาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่ทำให้ลูกฟุตบอลเนี่ยมันไซด์นะครับผมเนี่ยครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับแปไปก่อนนะครับจากนั้นก็ม้วนเข้ามาแบบนี้ครับบอลเนี่ยมันจะม้วนนะครับแล้วมันก็จะพุ่งเข้าไปอ้อมมือผู้รักษาประตูเลยนะครับซึ่งจังหวะนี้นะผู้รักษาประตูเนี่ยจะค่อนข้างรับยากมากนะครับเนื่องจากว่าลูกฟุตบอลเนี่ยมันจะโค้งหนีนะครับผมซึ่งรูปแบบการฝึกเนี่ยตอนที่เราฝึกเนี่ยเราจะใช้การยิงมุมซ้ายมือของเราเนี่ยเราจะใช้เท้าซ้ายยิงนะครับผมแล้วมุมขวามือของเราเนี่ยเราใช้เท้าขวายิงนะครับผมเริ่มแรกเนี่ยเราจะเริ่มจากการแปบอลก่อนนะครับด้วยส่วนของข้างเท้านะครับผมเราก็จะเริ่มจากการแปเข้าไปที่มุมก่อนนะครับแปธรรมดานะครับแปเข้าไปธรรมดาก่อนนะครับ สังเกตไหมครับว่าลูกฟุตบอลเนี่ยแทบจะไม่ไซด์เลยนะครับเพราะว่าเนื่องจากตอนที่เราแปไปเนี่ยมันโดนความแรงจากการที่เราแปเนี่ยทำให้บอลเนี่ยมันพุ่งตรงๆเลยนะครับผมเมื่อเราใช้การแปด้วยข้างเท้านะครับผมสามารถแปให้บอลเนี่ยตรงเข้าไปหาประตูได้นะครับคราวนี้เนี่ยเราจะมาฝึก แปนะครับและจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการยกเท้าตามนะครับหรือที่เขาเรียกกันว่า follow through นะครับผมจังหวะแปได้ที่เรารู้สึกว่าบอลเราเนี่ยเท้าเราเนี่ยกระทบลูกฟุตบอลแล้วเนี่ยเราทำการยกขาขึ้นเลยนะครับผมเนี่ยครับพอตอนเรายกเท้าขึ้นเนี่ยลูกฟุตบอลเนี่ยมันก็จะหมุนนะครับผมเนี่ยครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับพอเราสุดแปก็เนี่ยยกเท้าขึ้นเลยนะครับเนี่ยครับบอลเนี่ยมันก็จะหมุนนะครับแล้วมันก็จะโค้งหนีมือผู้รักษาประตูเลยนะครับซึ่งความโค้งเนี่ยมันจะไม่ได้โค้งแบบ curve เข้ามาเลยนะครับผมแต่มันจะเป็นความโค้งที่แบบว่ามีลักษณะความโค้งที่เล็กน้อยนะครับแต่ไอความเล็กน้อยตรงนี้แหละครับมันทำให้บอลเนี่ยมันหนีปลายนิ้วของผู้รักษาประตูเนี่ยแล้วก็โค้งเข้ามาได้อย่างเหลือเชื่อเลยนะครับผมลองไปฝึกกันดูนะครับขาก็เช่นกันนะครับใช้ส่วนของ ปลายเท้านะครับ ในการที่เราเนี่ยแปเข้าไปนะครับเรื่องแรกเนี่ยเราก็แปตรงๆก่อนนะครับเราใช้ส่วนของด้านปลายเท้านะครับที่ผมไม่ได้ใช้ใช้ส่วนของจุดของโคนนิ้วโป้งเนี่ยเพราะว่าในลักษณะนี้เนี่ยเราเน้นให้ลูกฟุตบอลเนี่ยมันเกิดความโค้งนะครับผมถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยใช้ในลักษณะของส่วนโคนนิ้วโป้งเนี่ยมันก็จะไปในลักษณะของการยิงปั่นนะครับผมหรือว่าการยิงเปิดให้ curve นะครับมันจะใช้ความแรงที่คนละระดับกันนะครับแต่ในลักษณะนี้เนี่ยเราเหมือนเป็นการแค่ยิงเพื่อให้บอลเนี่ยเข้าเป้าหมายนะครับยิงรูปแบบแปธรรมดานะครับ แปธรรมดาไปก่อนนะครับผมนะครับให้บอลเนี่ยเข้าไปอย่างเป้าหมายก่อนนะครับใช้แปธรรมดาให้บอลเนี่ยตรงๆเข้าเป้าหมายไปได้แล้วเนี่ยคราวนี้เนี่ยเราทำการแปแล้วเราก็ยกเท้ามานะครับบอลเนี่ยมันม้วนเข้ามานะครับผมเนี่ยลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าบอลเนี่ยมันก็จะโค้งขึ้นนะครับแล้วก็หนีมือผู้รักษาประตูเข้าไปแบบไม่มีทางรับได้เลยนะครับรูปแบบนี้เนี่ยเราสามารถใช้ยิงในการยิงจุดโทษนะครับว่ายิงในกรอบเขตโทษได้เลยนะครับเพราะมันเป็นจังหวะที่แค่เราจับบอลให้อยู่นิ่งเนี่ยแล้วเราแปในลักษณะแบบนี้เนี่ยบอลมันก็จะหนีมือผู้รักษาประตูเข้าไปแบบง่ายๆเลยนะครับมันเป็นการยิงที่หลายคนอาจจะคิดว่าการยิงประตูเนี่ยเราต้องใช้การยิงที่แรงอย่างเดียวถึงจะเข้าได้นะครับแต่ในในสถานการณ์จริงเนี่ยเราอยู่ในกรอบเขตโทษเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องยิงแรงเลยนะครับเราแค่ทำการแปเล่นทางนะให้บอลมันไซด์หนีมือผู้รักษาประตูเนี่ยให้เข้ามุมเนี่ยแค่นั้นเนี่ยมันก็เป็นประตูแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราเป็นกองหน้าที่ดีเนี่ยเราต้องนึกในจังหวะนี้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเรายิ่งไปเน้นที่จะทำประตูมากเกินไปแน่นอนบางทีมันก็ทำไม่ได้นะครับแต่ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยจับบอลเนี่ยแล้วเราเนี่ยมีมุมเลือกเนี่ยแล้วเราทำการแปเลือกมุมให้มันไซด์หนีมือผู้รักษาประตูเข้าไปเนี่ยแน่นอนครับเราจะเป็นกองหน้าที่กองหลังและผู้รักษาประตูเนี่ยเขาถึงกับเข็ดขยาดอย่างแน่นอนนะครับผมลองไปฝึกกันดูนะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับแล้ววันนี้ผม Viewfibfub ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ